ตัวนี้นะครับ เวลาหยอดน้ำมันก็คือหยอดห้าจุดนะ มันหยอดข้างหน้าได้สามจุดนะครับ หยอดเลย แล้วข้างหลังมันหยอดไม่ได้ ต้องงัดออกมา เอามือประคองดันออกมาอย่างนี้นะครับ หลุดออกมาแล้วก็หยอดข้างในอีกสองหยดข้างๆนะครับ อีกสองหยด เวลาใส่ ตัวนี้มันจะปรับความยาวฟันได้นะ ให้ปรับมาที่เบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็คือดันมาทางซ้ายสุด แล้วค่อยใส่นะครับ เวลาใส่ก็คือมันจะมีเงี้ยงตัวนี้ตรงปลาย กับตรงนี้ ให้ตรงกันก่อนนะครับ แล้วก็ดูตรงมอเตอร์ให้ตรงกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ค่อยปรับตัวนี้มันจะเพิ่มความยาวฟันได้ก็คือปรับจากด้านหลังตรงนี้นะ อย่างนี้นะ ก็คือเบอร์นี้มันก็จะถอยหลังมาเยอะความยาวขึ้นนะครับ พอเพิ่มหน่อยมันก็จะสั้นขึ้นสั้นขึ้นนะครับ ได้สามระดับ ส่วนตัวมอเตอร์ตัวนี้ เพิ่มความแรงได้นะครับ ได้ถึง หกพันห้าร้อย รอบ ต่ำสุดได้ที่ ห้าพัน รอบ ห้าพันห้าร้อย นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ฟันรองมีแถมให้สี่ชิ้น เวลาใส่ก็ใส่ใส่เข้าไปอย่างนี้ สไลด์เข้าไปนะครับ ให้สุดแค่นี้ เวลาถอดออกก็สไลด์ออกมาแค่นี้นะครับ